สวัสดีค่ะ รุ่นรถที่เราจะมาให้ชมวันนี้จะเป็นรุ่น XL Plus Sport นะคะ ราคาตัวรถรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตอนนี้ทางโชว์รูมฟอร์ดพระประแดงของเรานะคะจัดโปรโมชั่นมีราคาส่วนลดตัวรถนะคะ ราคาตัวรถตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะแคปยกสูงนะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสองร้อย จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมตัว แม็กอัลลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีดำ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลย ภายในตัว รถนะคะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะมีหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ลำโพงจะมีอยู่ที่ หก ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีระบบช่วยโชว์ฉุกเฉิน ก็คืออัดแน่นกัน แบบจุกๆกันเลยนะคะ ฟังก์ชันถุงลมนิรภัยนะคะ ก็จะมีระบบถุงลมนิรภัยให้ สอง ลูกกันไปเลย คือครบครันในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกันเลยทีเดียวค่ะ